ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมวชบ WorshipballTV นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาที่ สถานีตำรวจนะครับเพื่อที่จะผมจะต้องไปยื่นเรื่องเพื่อขอ บัตรอะไรนี่แหละนะครับผมสักอย่างหนึ่งนะครับจำไม่ได้แล้วว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเดินเล่นละกันนะครับแล้วผมก็จะ พาทุกคนไปกินกับข้าวด้วยกันที่นี่นะครับซึ่งจะเป็นอะไรผมไม่รู้แน่เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอากาศที่นี่2องศานะครับผมแล้วผมก็หนาวมือมากเลยนะครับ บรรยากาศนี่คือ ฝนมันตกนะครับผม ไปปลอยๆนะฮะตอนนี้นะครับผมกำลังจะ ไปที่สถานีตำรวจนะครับเพื่อที่จะไป ตรงส่วนที่เป็นคนต่างชาตินะครับเพื่อที่จะ ยื่นร้องขอ บัตรประจำตัวที่สามารถอยู่ที่นี่ได้นะครับประมาณนั้น โอเคไปเลย เอาละครับผมสั่งมานะครับเป็นมินิแฮมเบอร์เกอร์นะครับราคา 37 โครนนะครับผมโคตรแพงเลยนะครับที่นี่นะฮะโคตรแพงนะครับเดี๋ยวมานั่งกินกันเลยดีกว่าเพราะว่าผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมไม่สามารถนั่งที่ไหนๆได้เลยครับเพราะว่ามัน เนื่องจากเป็นโควิดใช่ไหมนะครับผมเขาไม่ให้แบบว่าคนเข้าไปนั่งหรืออะไรเลยครับ แล้วก็ที่เต็มด้วยครับข้างในนี้นะครับผมที่เต็มมาก โคตรน่าเบื่อเลยครับโอเคเดี๋ยวผมมานั่งกินเลยเนี่ย กับเบอร์เกอร์โคตรกาก มันเป็นเบอร์เกอร์ที่ ผมต้องบอกก่อนเลยครับเบอร์เกอร์นี้เนี่ยครับ มันเป็นเบคอนในเบคอนนะครับเรียกว่าอะไรวะ เบคอนเนี่ย มีผักด้วย หากินได้ทั่วไปอ่ะ นะ นิ่มดีครับ แล้วผมหิวด้วยครับ ผมไม่ได้อธิบายอะไรมากนะครับมันก็เหมือนแฮมเบอร์เกอร์ธรรมดาเนี่ยไม่มีอะไรว้าวอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะไม่โกหกนะครับ ท่านผู้ชมครับผมหิว หิวมากเลยครับ โอ้วันนี้ครับท่านผู้ชมผมจะบอกว่าผมหมดไป67โครนนะครับ กับ เนี่ยครับ แก้วนี้30โครนเนี่ยแล้วก็ไอ้มินิแฮมเบอร์เกอร์ก็37โครนแล้วเนี่ยโคตรแพงเลยนะครับเอาไปคูณ4ได้เลยครับตอนนี้ผมโคตรหนาวตอนนี้ได้ที่นั่งแล้วนะครับตอนนี้ผมก็นั่งรอนะครับว่าจะมีนัดตอนเที่ยงนะครับเพื่อที่จะไปสถานีตำรวจเพื่อที่จะไปยื่นเรื่องนะครับผมเขาไม่ให้นั่งที่นั่นนะครับผมก็เลยต้องมานั่งที่นี่นะครับห่างจากที่นั่นประมาณ5นาทีได้นะครับโอเคขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมใครที่รับชมคลิปวิดีโอของผมทุกคลิปเลยนะครับน่ารักมากๆตอนนี้ผม ก็ยังรู้สึกหนาวอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็คงจะนะครับกินอันนี้เสร็จก็เดี๋ยวเดินทางแล้วครับอบอุ่นร่างกายนิดนึงนะครับผมไว้เจอกันนะครับผมไป โอเคครับ ผมต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าวันนี้ก็จบเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้าไปในสถานีตำรวจแล้วก็ได้คุยกับ ได้ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ให้ยื่นเอกสารให้เขาไปนะครับผมมีพาสปอร์ตมีอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็เซ็นนะครับผมว่าเราระบุตัวตนเป็นของเรานะครับผมแล้วก็ สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับแล้วเขาก็จะส่งเหมือนเป็นบัตรที่แบบว่าเราสามารถอยู่ใน Norway ได้นะครับอีกประมาณ 2-3 วันเดี๋ยวเขาจะส่งมาทางโพสต์นะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็อากาศประมาณ1องศา สังเกตจากสภาพอากาศค่อนข้างแย่มากในวันนี้ถ้าเกิดใครๆหลายคนฟังผมแล้วผมพูดว่านะครับมากอะไรเงี้ยนะครับผมก็ขอโทษด้วยเพราะว่า บางทีเนี่ยผมติดคำว่านะครับไงนะครับนี่อีกแล้วนะครับอีกแล้วโอเค โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ กด subscribe ให้ผมด้วยผมวชบวชิปบขอปิดคลิปไปเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาก็ขอ เขาเรียกว่าไงตั๋วเข้าชมแล้วกันนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมคนละ1ไลค์แล้วกันนะครับผมขอบคุณมากบ๊ายบายทุกคนขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับเจอกัน
I can never find the right way to tell you. Have you noticed I've been gone? 'Cause I left behind the home that you made me, but I will carry it along. And it's a long way forward, so trust in me. I'll give them shelter like you've done for me. And I know I'm not alone. You'll be watching over us until you're gone. You're gone.
この先に
You're gone.
何があるんだろう。
You're gone.
いつからか
You're gone.
考えなくなった。
You're gone.
考え方、
You're gone.
それすら忘れてしまったのかも。
You're gone.